เห็นเขาเล่นอยากจะเล่นกันบ้าง อยากจะรู้ตัวเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเป็นเด็ก นี่ไงอะไรเอ่ยสั่งมาจากลาซาด้าเป็นของเล่น item ที่เราอยากสัมผัส เปิดกันเลยละกัน เอ๊ะเปิดยังไงล่ะ อ๋อ มีสติกเกอร์ติด แกะก่อนละกันนะ นี่ไง บรรจุกล่องมาซะแน่นหนามาแล้วน้องออกมาแล้ว ออกมายังออกมายังมึง นี่ต้องออกด้านหลัง นี่ น้องน่ารักตะมุตะมิมากตัวกลมบกบกดูตาแป๋วมากมึงดู เขาบอกให้ทำอย่างนี้ โอ้ยน้องบีไปแล้ว คือมันมีความสนุกมากมึง ดู สงสารน้อง ที่ตั้งใจซื้อมาเพราะว่าจะเอามาทำแบบนี้เลย ดูสิ